สวัสดีเพื่อนๆคนรักรถไฟทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงกันนะครับ ตอนนี้กำลังรอขึ้นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับ ไปลงเขาชุมทองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ VLog นั่งรถเล่น อี พี หนึ่งนะฮะซึ่ง คอนเทนต์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งนึกออกนะฮะ ตอนนี้ขบวน สี่สี่เจ็ด กำลังเข้ามานะครับ วันนี้ได้นะต้อมทำขบวนฮะ เปิดวีลั่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
ท่านผู้ใด ครับผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง
โอเคนะฮะ ขึ้นคันท้ายขบวนดีกว่านะครับบชสสามศูนย์เก้า
ท่านที่มีความประสงค์ที่สถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถรวมตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนครับ
โอเคฮะคันท้ายโล่งๆแบบนี้ถูกใจยิ่งนักนะฮะ
สำหรับที่ประเทศในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่น
A few moments later.
การวิ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการ วิ่งไปเติมน้ำมันนะครับ โดยไม่มีการถอดหัวรถจักรออก นะครับ ก็คือวิ่งไปทั้งขบวนไปเติมน้ำมันตรงนั้นเลยนะฮะ ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาตรงนี้อีก ค่อนข้างนานนะฮะ ซึ่งผมก็รู้สึกไม่ค่อยถูกใจซะแล้ว
นำส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลกซึ่งจอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่ง และตรงเวลาออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่ สถานีไทรใหญ่สถานีช่องเขาสถานีร่อนพิบูลเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีชุมทางทุ่งสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นอย่างมากในการเดินทางขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดี หวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับขบวน สี่สี่เจ็ด ออกจากทุ่งสงนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีช้า สิบสี่ นาทีนะครับ เนื่องด้วย ดีเซลทำการไปเติมน้ำมันนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังไหลออกไปอย่างสวยงาม ทีละนิดละหน่อย นะครับ เดี๋ยวต่อไป นี่คือตั๋ว สำหรับการเดินทางวันนี้ซึ่ง เตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับจองทั้งขาไปขากลับไปแล้ว เดี๋ยว เดินทางกันต่อนะครับตอนนี้แดดลงแล้ว นะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ชมสักนิดนึงนะฮะ ไปกัน วันนี้นะครับขบวน สี่สี่เจ็ด ยาว เจ็ด คันนะครับ ก็มีรถ โดยสาร ห้า คันนะครับ มีรถสัมภาระเป็นบพหนะครับ หนึ่งคัน แล้วก็รถ ขนของที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นบชสสามศูนย์เก้าอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้ก็ขบวน สี่สี่เจ็ด ยาวทั้งสิ้น เจ็ด คัน ได้ดีเซล สี่สี่หนึ่งสี่ ทำขบวนนะครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้รถกำลังเข้าโค้ง บริเวณสวนสาธารณะรห้านะครับ โค้งซ้ายครับสวยๆครับ ไปแล้วครับสังเกตนะครับรถโดยสารคันที่สี่นะครับเป็นรถโดยสารชั้นสามเบาะนวมด้วยนะครับบชสหนึ่งสามสองเจ็ด คันเดียวด้วยที่หลุดมาในริ้วขบวนนี้ โอ้โหโค้งขวาตู้สีเขียวๆรวมกันกับต้นไม้สวยมากๆครับผม อ่าเสาข้างหน้าเขียวดีครับเสาข้างหน้าเขียวดี ตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการทดสอบห้ามล้อก่อนออกเดินทางจริงนะครับ หรือไม่ก็เป็นการเบาทางเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างนะฮะ ผ่านเสาเตือนนะครับตอนนี้เป็นเสาเตือน เข้าสถานีสายใหญ่จากฝั่งทิศเหนือ นะครับ โอ้ตรงนี้ภูผาสวยงามมากครับตอนนี้นะต้อมเร่งควัน ควันพุ่งนะครับตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสถานีสายใหญ่นะครับเป็นสถานีแรก เราออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงมาเป็นระยะทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับ สถานีแรกนะครับไม่เห็นผู้โดยสารขึ้นลงนะฮะ ค่อยๆขยับนะครับค่อยๆขยับค่อยๆ move ค่อยๆเร่งความเร็วไล่สเต็ปขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> นะครับ ต่อไปนะครับรถจะเข้าสู่สถานีช่องเขาเป็นสถานีที่สอง นะครับ ตอนนี้ผ่านซุ้มทางตัดแยกจำปามาแล้ว นะครับประมาณสทรเจ็ดหกเจ็ด นะครับและตอนนี้กำลังจะตีโค้งซ้าย เข้าเข้าเทียบสถานีช่องเขาในชานชาลาที่สอง นะครับ ตอนนี้ชะลอความเร็วแล้ว เห็นมองจากด้านท้ายสวยงามมากๆครับ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงนะครับ มองเห็นด้านหน้ามีรถรอหลีกอยู่หนึ่งคัน นะครับ ออกจากสถานีนี้ไปจะเป็นไฮไลท์สำคัญในเส้นทางสายใต้ นะครับซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียว และตั้งอยู่ในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ชมในเร็วๆนี้แล้ว นะครับตอนนี้ขอเวลา ให้รถเร่งความเร็วสักนิดนึงนะฮะ อ่ามีรถ รถต๊อก รอหลีกอยู่นะครับ เบาทางครับเบาทางเบาทางยี่สิบ ซ่อมคาดว่าจะเป็นการซ่อมคันทาง ใหม่ นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าโค้งขวา โอเคนะครับเมื่อพ้นจากประแจ ตัวนี้ไปนะครับจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ซึ่งต่อไปทางรถไฟจะ ถูกวิ่งเลียบ เลียบกับภูเขา แล้วก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นโค้งที่เยอะมากๆนะครับมีทั้งโค้งซ้ายโค้งขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ และไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับนั่นคืออุโมงค์ช่องเขาความยาว สองร้อยสามสิบห้าจุดเก้า เมตรนะครับ สร้างขึ้นในช่วงที่อังกฤษสร้างทางรถไฟสายใต้นะครับ อุโมงค์ช่องเขานะครับก็ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ ช่วงที่กรมรถไฟสายใต้นะครับยังกู้เงินจาก อังกฤษในช่วงที่อังกฤษเริ่มมีมีบทบาทในการ ควบคุม การดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟสายใต้ในช่วงรัชกาลที่หกนะครับในช่วงประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยประมาณนะครับ ต่อจากนี้นะครับหลังจากที่ เราขึ้นเขาตั้งแต่ออกจากสถานีช่องเขาแล้วนะครับหลังออกจากอุโมงค์นะครับจะเป็นเส้นทางลงเขานะครับซึ่งต่อจากนี้จะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอีกเยอะมากนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เขาเรียกกันว่าโค้งบ้านต้นโพนะครับอยู่ประมาณสทเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ มุมนี้จะสวยมากนะครับเวลา เราจะสามารถมองเห็น รถทั้งขบวนใน ที่ลักษณะเหมือนโค้งหักศอกได้นะครับ ตอนนี้ทำความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่ขึ้นเขามาเป็นเวลานาน และต่อไปทำการลงเขาเพื่อเข้าสู่สถานีรถไฟร่อนพิบูลเป็นสถานีต่อไป นะครับ ต่อไปนะครับจะทำการเลี้ยวโค้งขวา นะครับลอดใต้โอเวอร์พาส ถนนสายทุ่งสงนครนะครับ เพื่อเข้าสู่สถานีร่อนพิบูล เป็นสถานีสุดท้ายก่อนถึงสถานีชุมทางเขาชุมทอง นะครับ ดูนะฮะสถานีพิบูลมีคนขึ้นลงไหมฮะ อ่ามีขึ้น นะครับ มีคนขึ้นสองคนนะครับไม่มีคนลงใช่ไหม อ่าใช่ครับมีคนขึ้นสองคนไม่มีคนลง นะครับก็ การโดยสารในช่วงสถานีแบบนี้จะค่อนข้างเงียบนะครับ สถานีต่อไปนะครับก็คือสถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทอง นะครับเป็นสถานีที่เรากำลังจะลงนะฮะ คนนี้คือโค้งสุดท้ายนะครับเป็นโค้งซ้ายก่อนเข้าสถานีชุมทางเขาชุมทองซึ่งเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวลงกันนะฮะ และตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นการลงจากเนิน ตรงนี้ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะครับ สมควรแก่การลงแล้วนะครับเดี๋ยวไปยืนรอลงจากรถแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าประแจนะครับ แต่ว่า เข้าประแจทางตรงนะครับ เพราะว่าปกติรถเส้นทางสายหลักนะครับ จะเข้าเทียบชานชาลาที่สอง นะครับ ตอนนี้เราเข้าประแจแล้วนะฮะ
สถานีชุมทางเขาชุมทองสถานีชุมทางเขาชุมทอง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางเขาชุมทองขอลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
เดี๋ยวไปเดินดูตรง หัวรถจักรกันดีกว่านะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลา
ขบวน สี่สี่เจ็ด ออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทองไปเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ หกนาทีโดยประมาณนะครับ ช้าไปประมาณ สิบสี่ นาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เหมือนจะทำเวลาแต่ก็ วิ่งด้วยความเร็วตามปกตินะครับ ไม่ได้มีการทำเวลาแต่อย่างใด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สำหรับ VLog ใน ครั้งแรกนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเนื่องจาก ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับสำหรับ ทางคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ